รู้เรื่องลงทุนกับกองทุนบัวหลวง
กองทุน Active Fund หรือว่า Passive Fund นะครับสองกองนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่ากองทุนบริหารเชิงรุกคือ Active Fund บริหารเชิงรับคือ Passive Fund หรือพวกกองทุนดัชนี แต่ถ้าพูดกันเป็นภาษาบ้านๆง่ายๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างประกอบให้เลยก็คือว่า Active Fund ก็คือกองทุนรวมที่ผู้จัดการกองทุนเขาจะลงทุนในหุ้น ลงทุนในตราสารหนี้ในสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุด เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับผู้ลงทุนนะครับภายใต้ความเสี่ยง แล้วก็อยู่ภายใต้นโยบายที่เหมาะสมนะครับคือคิดว่าจะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ลงทุน ของบลจ.บัวหลวงถ้าเป็น Active Fund กองทุนหุ้นนะครับของเราเป็น Active Fund ทุกกอง ไม่ว่าจะเป็นบัวแก้ว บัวแก้วสอง บัวแก้วปันผล บัวหลวงสิริผลบรรษัทพิบาล กองทุนรวมคนไทยใจดีนะครับหรือว่ากองทุน แอล ที เอฟ หรือว่ากองทุนหุ้น อาร์ เอ็ม เอฟ ของเรา ตราสารหนี้ของค่ายเราก็เป็น Active Fund เหมือนกันนะครับ กองทุนหุ้นของเรามองว่าเวลาเราจะลงทุนเราจะเลือกหุ้นที่อยู่ในธีมการลงทุน มีคอนเซปต์ว่าธุรกิจมันจะไปทางไหน อนาคตธุรกิจใดจะรุ่ง เราก็จะเลือกของบริษัทเหล่านั้น นี่คือเราเลือกเป็นรายตัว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 ลงทุนในสิ่งที่คิดว่าดีให้ ตราสารหนี้เราก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัยของผู้ลงทุน ให้ผู้ลงทุนอุ่นใจสบายใจว่าสิ่งที่เราเลือกเนี่ยเราใช้ความรู้ความสามารถ แล้วก็การพึงระวังในการคัดสรรตราสารหนี้ที่ลงทุน อาจจะไม่ใช่ผลตอบแทนสูงที่สุด แต่เป็นกองทุนที่ลงทุนแล้วให้ผลตอบแทนกับผู้ลงทุนอย่างพอเหมาะพอสม แล้วก็ไว้วางใจได้ในระดับที่เราคิดว่าเราพิจารณาแล้วนะครับ อันนี้คือ Active Fund ของเรา แต่ถ้า Passive Fund หรือกองทุนดัชนีง่ายๆเลยครับ เราบอกว่า Active Fund ผู้จัดการกองทุนเขาเลือกหุ้นให้ ถูกไหมครับ เราเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะไป ผู้จัดการกองทุนเลือกต้นให้ เลือกหุ้นให้ แต่ Passive Fund ผู้ลงทุนบางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ ในเมื่อฉันเชื่ออยู่แล้วว่าเศรษฐกิจไทยมันจะดี ฉันเลือกกองทุนหุ้นเนี่ย ฉันต้องมาเสี่ยงกับการตัดสินใจของผู้จัดการกองทุนทำไม เขาอาจจะเลือกผิดก็ได้ ฉันอาจจะเลือกหุ้นแบบอยากให้หุ้นแบบผลตอบแทนขึ้นแบบดัชนีเลย ก็คืออาจจะเป็น เซ็ต ห้าสิบ อย่างนี้เขาก็บอกว่าเขาเลือกกองทุน เซ็ต ห้าสิบ อย่างนี้เราเรียกว่าดัชนี เพราะกองทุนดัชนีพวกนี้ผู้จัดการกองทุนเขามีเป้าหมายไม่ได้การเลือกหุ้นที่ดีที่สุดให้คุณ แต่เลือกหุ้นที่ลงทุนแล้วทำให้กองทุนมีผลตอบแทนวิ่งไปในทิศทางเดียวกับดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กองทุนนี้ก็จะขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เซ็ต ห้าสิบ ลงมันก็จะลงตาม เพราะว่าเขาจะลงทุนเหมือนเหมือนกัน วิธีการเขาอาจจะซื้อหุ้น ห้าสิบ ตัวตามดัชนีเลยครับ ตามขนาดของสัดส่วนในดัชนีหุ้นตัวนี้เลย เพราะฉะนั้นราคามันก็จะวิ่งไป เห็นความแตกต่างนะครับ Passive Fund จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการตัดสินใจของผู้จัดการกองทุนน้อยกว่านะครับ เพราะว่าเราตัดประเด็นเรื่องผู้จัดการกองทุนเลือกผิดหรือเลือกถูกไป แต่ขณะเดียวกัน Active Fund จะมีโอกาสมากกว่า เพราะผู้จัดการกองทุนเขามีเป้าหมายที่เขาจะสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าดัชนีเปรียบเทียบอย่าง เซ็ต ห้าสิบ เมื่อกี้ เพราะถ้าสมมุติว่าเขาทำได้น้อยกว่านี้ นักลงทุนเขาจะมาลงทุนกับ Active Fund ทำไมครับ เขาก็ไปซื้อกองทุนดัชนีซะสิ เพราะว่าฉันชัวร์ๆว่าฉันได้ตามนี้ เพราะเขาบริหารให้เกาะกันไป นี่คือความแตกต่างของสองตัวครับ Active Fund กับ Passive Fund อะไรดีกว่านะครับ จริงๆ Passive Fund ก็ดีนะ แต่อย่างของบลจ.บัวหลวงเราเป็นค่าย Active เรามองว่า ตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็ผู้จัดการกองทุนความรู้ความสามารถ แล้วก็ข้อมูลต่างๆในอยู่ตลาดบ้านเราเนี่ย มันมีช่องทาง มันมีโอกาส ที่ผู้จัดการกองทุนจะใช้ความรู้ความสามารถในการแสวงหา คิดวิเคราะห์อยู่บนธีมการลงทุนตามคอนเซปต์ของเรา ในการเลือกหุ้นที่ดี เราเชื่อว่าหุ้นพวกนี้สุดท้ายแล้วเมื่อรวมๆกันจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับ เราก็จึงเลือกที่จะเป็นค่าย Active Fund และใช้ความรู้ความสามารถของเราในการเดินเส้นทางนี้มากว่า ยี่สิบ ปีครับ Active Fund กับ Passive Fund นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยที่ผ่านมากองทุนหุ้นของ Active Fund ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีกว่านะครับ ง่ายๆคือกองทุนของบลจ.บัวหลวง อย่างเช่นบัวหลวงทศพล หรือว่าบัวแก้วที่นักลงทุนพูดถึงหรืออย่างหรืออย่างบัวหลวงหุ้นระยะยาวของเราเองนะครับ สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าการที่เราบอกว่าเราจะเลือกหุ้นเป็นตัวตัว เราเลือกหุ้นที่ดีที่อยู่ในธีมอยู่ในกระแส แล้วคิดว่าจะมีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับผู้ลงทุนในอนาคต เราก็จะลงทุนให้น้ำหนักกับหุ้นกลุ่มนั้น ในขณะที่ตลาดหลักทรัพย์ทั้งตลาดมันอาจจะมีหุ้นของบริษัทบางบริษัทที่ไม่ perform หรือว่าเป็นบริษัทที่ธุรกิจเขาไม่ใช่ธุรกิจที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ราคามันก็เลยไม่ไปไหน ก็เราก็ตัดพวกนั้นออก เหลือเฉพาะในสิ่งที่เราคิดระยะยาว มันก็จะทำให้ผลตอบแทนของ Active Fund ที่เราลงทุนเนี่ยดีกว่า เพียงแต่ว่าในจังหวะสั้นๆ มันก็อาจจะมีบ้างที่ผลตอบแทนเปรียบเทียบแพ้ดัชนี ไม่ว่าจะเป็น Set Index หรือ เซ็ต ห้าสิบ แน่นอนครับ เพราะตลาดหุ้นเต็มไปด้วยอารมณ์ ความผันผวน ความหวาดกลัว แต่สุดท้ายแล้วราคาต่างๆ ผลตอบแทนต่างๆ ดัชนีต่างๆ หรือว่าราคาหุ้นแต่ละตัว ผลตอบแทนเงินปันผลที่ได้ มันก็จะสะท้อนผลประกอบการ และก็ธุรกิจที่แท้จริงของเขาครับ